อาจารย์ครับอวยพรนะครับ
รอไอ้มิ้วตอน4
อ้าว
ทุ่มมิ้วบอกจะมา 4 ทุ่ม
เมื่อกี้บอยบอกว่าพอครูมาแล้วดูเหมือนเลี้ยงรุ่นอันนี้เข้าใจนะ
ทำไงเราจะเยอะอย่างนี้
เพราะว่าบางทีพวกเราเนี่ยหลายๆคนไปเจอกันบ่อยๆ มันไม่รู้ว่าเลี้ยงอะไรแบบนั้นน่ะนะ ตอนนี้บอกว่าอย่างนี้พอครูมาปุ๊บก็เป็นการเลี้ยงรุ่นนะคะ ก็หมายความว่าทุกคนเนี่ย ยัง อะไรพบปะสังสรรค์ กันอยู่เสมอๆแล้วครูก็นึกเหมือนกันว่าเลี้ยงรุ่นปีนี้มันก็คงจะเป็นกลุ่มเดิมๆอยู่หรือเปล่าที่ปกติเขาก็กินกันอยู่แล้วนะแต่เขาก็ยังคิดถึงเพื่อน ที่นานๆจะเจอกัน ก็ จะพบกันสักทีนึงซึ่งครูมองดูแล้วสมาชิกก็ลดลงไปเรื่อยลดลงไปเรื่อยเนี่ยก็เคย
แต่มีตัวเล็กเพิ่มขึ้นค่ะ
ก็
ตอนนี้กำลังปั๊มเพิ่มอยู่ครับ
แต่ว่าก็ดีนะในปีนี้เนี่ยที่จริงแล้วครูก็อยากให้ได้บรรยากาศแบบนี้แหละว่าพวกเรามาแล้วใครที่มีครอบครัวมีลูกอะไรเงี้ยก็พามาด้วยจะได้รู้จักกัน
ไม่ได้อาศัยเมียอาศัยลูกเลยหาปลา
นะ ต่อไปก็เพราะว่ารุ่นลูกของเราเนี่ยต่อไปก็คงจะเป็นเพื่อนกันต่อใช่ไหมพอเป็นเพื่อนกันก็เขาก็จะรู้จักกันตั้งแต่ตอนที่พ่อพามาแม่พามาตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มีแม่พามามีแต่พ่อพามา
งั้นเดี๋ยวนิ่มจะเสียสละหาแฟนสองคนจะได้เพิ่มเยอะ
นะก็จะได้มารู้จักกันตั้งแต่นี่เราเป็นพ่อก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะแม่ก็เป็นเพื่อนกันแล้วลูกก็ยังมาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่พ่อกับแม่ มางานเลี้ยงรุ่นเนี่ยนะคะตอนนี้เมื่อกี้เก่งถามครูว่าเอ๊ะมาเอาลูกมาแนะนำกับครูแล้วนี่จะให้เรียก ลูกเรียกครูว่าอะไร
ๆอาจารย์ยาย
ครูก็ยังสงสัยว่าจะเรียกว่าอะไร
อาจารย์ยาย
แต่ไอ้จุ๋มเนี่ยเขามีหลานนะหลานซึ่งจุ๋มเนี่ย3 คนในครอบครัวเนี่ยเป็นลูกศิษย์ครูหมดทุกคนเลยตั้งแต่
มา
พี่ยา
ในสนาม
แล้วก็จอยจุ๋มอะไรเนี่ยจนแบบว่าคุ้นเคยกันไปหมดคราวนั้นเขามีแต่ผู้หญิงเขาก็เลยให้หลานเขาเรียกครูว่าอาจารย์ยาย พี่สาวคือพี่ยาก็จะพา น้องสิงขอนมาสวัสดีอาจารย์ยายมาอาจารย์ยายคราวนี้พอมาถึงเก่งเอ๊ะแล้วเก่งจะต้องเรียกว่าอะไรครูก็งงนั่นสิว่าจะเรียกว่าอะไรตกลงเก่งจะให้เรียกอะไร
เรียกอาจารย์พ่อค่ะ
อาจารย์แม่
อาจารย์พ่อ อาจารย์ของพ่อ
อาจารย์
เอาอาจารย์ย่า
เลี้ยงแดงอยู่เนี่ย
เอ อเป็นอาจารย์ย่าหรือเปล่าไม่รู้ครูก็ไม่รู้นะคะว่าควรจะเรียกว่าอะไรแต่ก็คืออยากจะให้ได้บรรยากาศแบบนี้ว่าใครที่มีครอบครัวแล้วนี่ก็อย่าไปทิ้งรุ่นนะคะเราก็สามารถที่จะพาลูกเราเนี่ยมาพบกับคือเป็นลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นอาอะไรก็แล้วแต่ก็อยากจะให้เขาเริ่มคุ้นเคยกันตั้งแต่ เขาตามพวกเราเนี่ยมานะคะก็จะเป็นความผูกพันอีกแบบนึงซึ่งพอโตขึ้นมาอีกครั้งนึงเนี่ยเขาก็จะได้บรรยากาศที่จะไปคุยกันเหมือนเราเนี่ยเราไม่ได้บรรยากาศตรงนั้นแต่เราได้บรรยากาศตอนที่เราไปเป็นมัธยมเคยไปทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นกันเนี่ยก็มาคุยกัน แล้วก็ปีนี้ก็นิดนึงว่า สมาชิกเนี่ยน้อยลงซึ่งปีที่แล้วครูไม่ได้ไปร่วมงาน
แล้วเยอะเลยตึม
ก็คงจะมากกว่านี้นะ
ตึมบอก
ไม่รู้ไม่ได้มา
อ่ะไอ้นี่
จุไม่ได้มาปีที่แล้วนะคะก็คิดว่าเคยให้ข้อคิดไปกับพวกที่ไป
ปีที่แล้วหนีเที่ยว
บ้านครูวันนั้นก็ไปกันหลายคนนะคะที่ครูไม่ได้ไปว่าติดธุระเนี่ยก็พากันไปหลายคน
วัดบ้านเลยเหรอ
แล้วก็เข้าไปคุยกันข้างในก็เสียงดังกันพอสมควรอ่ะ
เมาทุกคนนะครับ
นะ
ไปทุกคนนะครับ
เห็นไหมปีนี้อาจารย์เลยต้องมาเลยเพราะไม่อยากให้
เพราะทำไมบ้านเละ
คราวนี้ที่บ้านครูนี่ก็บอกเอ้ามากันอีกแล้วรุ่นนี้ ก็บอกก็รุ่นนี้แหละที่วันนั้นเราเลี้ยง
ไม่น่าหนูรู้แล้วว่าทำไมปีนี้มันให้หนูเข้าไปคนเดียว
เราเลี้ยงปีใหม่กันที่บ้านก็มาขอตัวอาจารย์ไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็บอกอ๋อรุ่นนั้นเหรอที่มาขอตัวไปแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยบอกเขาก็เลี้ยงกันแต่
ปีที่แล้วไปทำไอ้นี่มาเยอะ
11 คนกันนะ
เป็นปีที่แล้วก็ขอว่าไม่ไปเขาก็ไปที่บ้านกันแล้วครูก็คุยกับพวกที่ไปที่บ้านว่าเอ๊ะสมาชิกเราน้อยลงนี่ก็น่าเห็นใจว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า
เกิน10เว้ยเกิน10
แต่ละคนก็มีครอบครัวของตัวเองส่วนหนึ่ง มีกลุ่มของเพื่อนมีกลุ่มของพลังงานอย่างพวกที่เป็นพยาบาลเนี่ย ก็เข้าใจว่าบางครั้งก็อาจจะช่วงปีใหม่อะไรพวกนี้อาจจะมีเวรมีอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เคยคุยกันไปปีที่แล้วว่าลองไปหาวันอื่นไหมที่ไม่ใช่ปีใหม่ ปีใหม่ใครจะไปไหนมันหยุดยาวอ่ะบางคนอาจจะมีโปรแกรมที่จะไปกับใคร ครอบครัวหรือคนใกล้ชิดสนิทอะไรเงี้ยก็ไปแต่ว่าเรามี ช่วงหนึ่งของเราที่เรานัดกันไว้เลยว่าทุกคนเป็นอันรู้นะว่า
ให้ทีไหม
วัน ของเดือนนี้สัปดาห์นี้เนี่ยมาเดี๋ยวรุ่นครูนี่ก็มีการเลี้ยงกันมาตลอดนะแต่ก็ไม่
ยังเลี้ยงอยู่เหรอครับรุ่นนี้
เป็นความเหนียวแน่นเลยนะคะ
เหนียวครับ
คือว่าสมาชิกอาจจะมาก
ไม่ต้องเอาให้หมด
มากน้อยอะไรแล้วแต่ปีแต่ว่าก็มากันอยู่สม่ำเสมอนะคะแล้วก็พอเรามาสม่ำเสมอในกิจกรรมอื่นของรุ่นเนี่ยเราก็สามารถที่จะติดต่อไปร่วมกันทำอะไรได้เราก็ไม่เอาช่วงปีใหม่เพราะว่าปีใหม่ก็ติดภารกิจอะไรอย่างที่ว่าเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เป็นทางการว่านัดเดือนนั้นสัปดาห์นั้นอะไรเนี่ยเพียงแต่ว่า
ผลงานโอมครับ
ตัวไหนแล้วตัวไหน
พอมีใครคุยกันแล้วว่าว่างตรงไหน
โอ้ยมองกล้องด้วย
ก็มากันก็จะนัดโทรศัพท์คุยกันว่าเราจะเลี้ยงกันนะตรงนั้นตรงนี้
มองกล้องด้วยแหมแหมแหม อ่ะยิ้มหวานเลยแล้วยิ้มหวานเลย
เจอกล้องแล้วนิ่งเลยอ่ะ
เสาร์เหมือนกัน
ยิ้มหวานเลยแล้วยิ้มหวาน
ทีนี้ถ้าเกิดพวกเราเนี่ย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหวาน
อยาก
ใกล้ๆ
เลยแล้ว
จะหาเวลาที่ว่ามันเป็นวันของพวกเราจริงๆของรุ่นจริงๆก็อาจจะตกลงกันเองก็ได้ว่าเราจะเลือกตรงนั้นตรงนี้อะไรเนี่ยก็เป็นแนวคิดหนึ่งซึ่งแนวคิดตรงนี้ก็หลายคนก็เริ่มมองแล้วว่า ปีใหม่ก็บางคนอาจจะอยากจะไป กับกลุ่มของตัวเองกับจะอยู่กับบ้านหรืออะไรเงี้ยนะคะก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วย ตอนนี้สำหรับครูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วครูก็
เขาบอกคุณแม่
ถ้าเราเลี้ยงกันอยู่ในละแวกเนี้ยครูก็ไปได้อยู่แล้วมีเมื่อก่อนบอยเขาเนี่ย
อันนี้ผลงานเก่งครับผลงานเก่ง
บ้างไปส่ง
สองครับ
บ้าง
สอง
แต่เดี๋ยวนี้
อันนี้เบอร์หนึ่ง
แม้แต่โทรศัพท์ก็ยังไม่โทรหาครู
จำเบอร์จานได้ป่ะเนี่ย เขามีครอบครัวแล้ว
เคยโทรไปหาเลยมีครอบครัวแล้ว
มีครอบครัวแล้ว
ก็ไม่เป็นไรตรงนี้ก็คือบอกถ้าครูไม่ติดภารกิจอะไรครูก็มาได้อยู่แล้วนะคะก็มีบางคนก็บอกโอ้ทำไมรุ่นนี้มันยาวนานมากเลย
14
เขาจำได้ว่าพวกเราเนี่ยเลี้ยงกันตั้งแต่ยังไปทำที่บ้านโอม ไป ทำอาหารกันเองแบบไม่รู้อร่อยหรือไม่อร่อยก็ทำกินกันจนเหลือบ้างไม่เหลือบ้างอะไรเงี้ย
รุ่นนั้น